สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักศึกเพชรยินดีครับประจำวันพฤหัสที่ 16 ตุลาคม 2568 ครับถ่ายทอดสดทางช่อง True4U 24 18นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับณเวทีมวยราชดำเนินครับ 9 คู่ในรายการนะครับผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์ 4 คู่ช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง True4U อีกเช่นเคยนะครับพอได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่าน 4 คู่ในรายการครับไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนครับว่ามีใครกันบ้างนะครับคู่แรกประจำรายการครับเพชรอาวุธสจารุวรรณพบกับมรกตเขียวสเรืองสวัสดิ์ครับ110 ปอนด์นะครับคู่ที่2ครับพิรพัฒน์สิทธิ์เสียทรงครับพบกับเจ้าสิงห์อุบล สิทธิ์ออสพิบูลครับคู่นี้เวทพิกัด128 ปอนด์นะครับส่วนคู่รองคู่เอกฉัตรเงินเล็กปานิวัฒน์มวยไทยพบกับเจ้าทานเลนซินโอเพชรยินดีคาเดมี่ครับหรือว่าเจ้า อีกชื่อหนึ่งอะชื่ออะไรอะไฟนี้ก็เปลี่ยนชื่อมานะตีโต้ขอไปครับเจ้าตีโต้เพชรยินดีคาเดมี่ครับคู่นี้113 ปอนด์นะครับแต่ว่ามีการขอน้ำหนักแล้วก็แบกน้ำหนักกันเพราะว่าฉัตรเงินเล็กเมื่อเช้ามาเกินเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้ส่วนคู่เอกประจำรายการครับเพชรส่องแสง JP Power พบกับก้ารบพอหลักบุญครับหรือว่าเจ้าลูกกอกเพชรเดิมนั่นแหละครับ122 ปอนด์ฝากกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเด็ดราคาครบวงจรนะครับฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปว่ากันที่คู่แรกประจำรายการนะครับศึกเพชรยินดี ประจำวันพฤหัสที่ 16 ตุลาคม 2568 ครับถ่ายทอดสดทางช่อง True4U 24 18 นาฬิกาเป็นต้นไปณเวทีมวยราชดำเนินครับ คู่แรกครับเพชรอาวุธสจารุวรรณครับพบกับเจ้ามรกตเขียวสเรืองสวัสดิ์ครับคู่นี้110 ปอนด์นะครับฝ่ายแดงเนี่ยมวยจากศรีสะเกษนะครับเพชรอาวุธซ้อมอยู่ที่สจารุวรรณ17 ปี160 เซนติเมตรครับพื้นเพเป็นมวยประเภทเตะขาเจาะยางต่อยหมัดประเภทบูดุดันท้าดวลชวนแรกชนะเพชรสายฟ้าปอประจันศรีที่ราชดำเนินแพ้เพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์ที่ราชดำเนินครับชนะน็อกยกที่4ครับพรหมลิขิตบอลมหาชัยที่ราชดำเนินวันที่29 พฤษภาคมที่ผ่านมา คู่ชกเป็นมรกตเขียวสอเรืองสวัสดิ์ครับมวยจากจังหวัดประจวบนะครับตัวนี้21 ปีครับ168ได้สูงได้ลอยกว่าพื้นเพเป็นมวยเข่านะครับซ้อมอยู่ที่ MJ Fight Point ครับทรงสไตล์เข่าบูดุดันนะครับตัวนี้ก็แข็งแกร่งแข็งแรงได้เปรียบรูปร่างช่วงชกได้สูงได้ลอยกว่ามีชนะน็อกยกที่2เตเต้เกียรติ วนารามครับที่สุราษฎร์แล้วก็เข้ามาต่อยในเมืองกรุงเนี่ยมาชนะน็อกยกที่2ฉลามเพชรสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนที่รังสิต30 กันยายนที่ผ่านมา คู่นี้สภาพร่างกายมรกตเขียวเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดนะแต่ว่าต่อยอยู่ที่ทางใต้ได้เป็นส่วนใหญ่เพิ่งมาโชว์ฟอร์มไว้ที่ เมืองกรุงที่รังสิตไว้1ไฟนะครับแฟนมวยก็เห็นกันแล้วนะครับกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเนี่ยเพชรอาวุธเนี่ยต่อยมวยมาเยอะกว่าแน่นอนต่อยในเมืองกรุงสม่ำเสมอกว่า 50-60 ไฟนะครับมรกตเขียวเนี่ยเห็นว่าต่อยมายังไม่ถึง30 ครั้งนะครับเป็นมวยทรงสไตล์บู๊คู่นี้บู๊เจอบู๊บู๊นอกอยู่ที่ทางด้านเพชรอาวุธเตะขาเจาะยางต่อยหมัดส่วนมรกตเขียวเป็นสไตล์บู๊เข่านะครับวงในในจังหวะขวางจังหวะศอกอันตรายทะลุดุดัน น้ำหนักสอบช่วงเช้าครับฝ่ายแดงมา 110.6 ลดไป 0.6 ส่วนมรกตเขียวครับเมื่อเช้ามา 112.7 ลดไป 2 ปอนด์กับจุด7เกือบ 3 ปอนด์เมื่อเช้าก็ดูน้ำหนักตึงๆนิดนึงนะครับเจ้ามรกตเขียวเพราะว่า ไฟล่าสุดที่มาต่อยไว้ที่รังสิตเนี่ยต่อย 115 เลยนะครับไฟนี้บีบลงมาต่อย 110 เนี่ยถือว่าผมก็ยังแปลกใจเหมือนกันหรือว่าไฟแรกเนี่ยเข้ามาอาจจะปล่อยน้ำหนักต่อยหรือเปล่า คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับตลาดหลักทรัพย์เรทราคายังไม่เปิดนะครับต้นๆยังไงก็ต้องเข้าไปที่เจ้าเพชรอาวุธก่อนลุ้นเตะขาเจาะยางต่อยหมัดก่อนมรกตเขียววันนี้ขึ้นมาได้ใหญ่จริงครับแต่ว่าก็อย่างที่เห็นครับลดไป2 ปอนด์ 7เป็นมวยเข่ามวยใช้พละกำลังด้วยดูว่าวันนี้จะบดอยู่หรือเปล่าคู่นี้3ยกต้นๆลุ้นไปที่เพชรอาวุธก่อนมีโอกาสหยิบสดกินเต็มครับทางมวยทรงมวยถือว่าเข้าก่อนได้เดี๋ยวรอเรทราคาเปิดอีกทีเดี๋ยวผมจะลงให้หน้าเพจ Facebook นะครับ คู่ที่2ครับพิรพัฒน์ CK มวยไทยยิมหรือว่าสิทธิ์เสียทรงครับพบกับเจ้าสิงห์อุบลสิทธิ์ออสพิบูลครับคู่นี้128 ปอนด์ฝ่ายแดงครับพิรพัฒน์ CK มวยไทยยิมหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าเพชรนำชัยสิทธิ์เสียส่งชนะชัยโตขุนขันมวยไทยครับจากศรีสะเกษซ้อมอยู่ที่ CK มวยไทยที่เขตกรุงเทพมหานครนี่แหละครับ21 ปีครับ168 เซนติเมตรเป็นมวยเข่าครับประเภทเดินจับล็อกลัดมาตีปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรง3ไฟหลังสุดแพ้คะแนน D-Max JD มวยไทยที่รังสิตครับเสมอ D-Max สจโหน่งชลบุรีที่ราชดำเนิน ชนะคะแนนเจ้า D-Max JD มวยไทยที่ราชดำเนินครับ11 กันยายนที่ผ่านมาคู่ชกครับเป็นเจ้าสิงห์อุบลสิทธิ์ออสพิบูลเดชพยัคฆ์นักบินอะไหล่ยนต์หรือว่าสก้องเกียรติครับตัวนี้จากอุบลราชธานีนะครับซ้อมอยู่ที่สิทธิ์ออสพิบูลอยู่กับทีมงานของหนึ่งชัยวัฒน์ครับ20 ปี 175 เซนติเมตรเป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องครับนอกได้ในดีมีทุกลูกอยู่ที่หัวจิตหัวใจสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่จะไปอยู่กับทีมงานหนึ่งชัยวัฒน์เนี่ยเป็นมวยที่โดนไม่ได้เลยนะโดนขาก็ไม่เอาโดนท้องก็ไม่ดีสมัยก่อนเนี่ยเห็นเข่ามันเห็นระเบิดเลยหลังๆก็ต่อยกับลุงพานุดีขึ้นเยอะนะมีลูกขวางด้วยแล้วก็เขาเรียกว่าดูหัวจิตหัวใจดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยแต่ก็อย่างว่าครับก็ต้องดูกันไปยาวๆว่าจะดีขึ้นแค่ไหน3ไฟหลังสุดมีชนะยก3เจ้าลุ่งเรืองเรือนเพชรเล็กสิทธิ์ทองปอนที่รังสิตครับแพ้ลุงพานุแสงบารมีที่รังสิตชนะยก4ลุงพานุแสงบารมีที่รังสิต17 กันยาที่ผ่านมาคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ น้ำหนักสอบเมื่อเช้าเนี่ยฝ่ายแดงมา 128 เท่าพิกัดน้ำเงินมา 128.9 คู่นี้ขึ้นมาสิงห์อุบลได้ใหญ่ได้สูงได้ลอย ได้เปรียบหน้าเสือสภาพแวดล้อมอยู่ที่หัวใจอย่างเดียววันนี้ คู่นี้น่าจะแลกกันมันแหละ เข่าในเหนียวลูกบูลูกสู้พีรพัฒน์ดูดีกว่า วันนี้ถ้าสิงห์อุบลขวางสู้แบบต่อยกับเจ้าลุงพานุ วันนี้ก็มีลุ้นแต่ว่าของเดิมๆเนี่ยวงในเวลาโดนท้องเวลาโดนขาเนี่ยไม่ดีนะสิงห์อุบลตัวนี้เป็นมวยที่ใจอะทำเขาได้เป็นพระเอก แต่โดนบ้างนี่บางครั้งบางทียอมง่ายนะไม่เอาเหมือนกัน แต่ว่าช่วงนี้มาอยู่ที่หนึ่งชัยวัฒน์อยู่สิทธิ์ออสพิบูลหน้าเสือบรรยากาศดีเขาเรียกว่าน้ำเลี้ยงเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ แล้วก็มีตัวเงินดันเล่นดันสู้ตลอดขอให้ใจมาสู้อย่างเดียว คู่นี้ เมื่อเช้าลดไป 0.9 สบายๆคู่นี้ขึ้นมาบรรยากาศหน้าเสือสิงห์อุบลดูดีกว่าแหละผมชอบไปที่สิงห์อุบลสิทธิ์ออสพิบูลนะชอบไม่มากนะเพราะว่าของเดิมๆเนี่ยเป็นมวยที่ใจไม่ค่อยดี แต่ว่าชอบหน้าเสือชอบบรรยากาศ วันนี้เสียงเชียร์บรรยากาศดีตัวเงินดีทำนิดหน่อยราคาวิ่งน่าจะได้ใจนะวันนี้ผมมองว่าน่าจะชนะเจ้าพีรพัฒน์ CK มวยไทยได้นะครับ วันนี้ขึ้นมาได้ใหญ่นะครับ ส่วนคู่รองครับคู่นี้แหละน้ำหนักมีปัญหากันเมื่อเช้าฉัตรเงินเล็กปาในวัดมวยไทยช่วงนี้สดมากๆครับพบกับตีโต้ไฟไพทีมหรือว่าเพชรยินดีคาเดมี่ครับ113 ปอนด์ครับไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงครับฉัตรเงินเล็กปานิวัฒน์มวยไทยหรือว่าเจ้า โชคปีชาสิทธิ์อบตเก่งครับจากสุพรรณบุรีซ้อมปานิวัฒน์มวยไทย 17 ปี 170 เซนติเมตรเป็นมวยเข่าครับประเภทเดินเตะเดินต่อยหลังๆเนี่ยออกทรงไฟเตอร์เฉยเลยเจ้าฉัตรเงินเล็ก เป็นมวยที่ต้นๆเนี่ยเดินต่อยหมัดดีมากนะลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลย แพ้เพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์ที่ราชดำเนินชนะเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์ที่รังสิตชนะน็อกยก 2 เจ้าเพชรขุนพลเกียรติจำรูนที่ราชดำเนินครับ 18 กันยายนที่ผ่านมา คู่ชกตีโต้ไฟอาภัยไฟทีม หรือว่าตีโต้เพชรยินดีคาเดมี่ไฟนี้เปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าทาเลนซินโอครับ เพชรยินดีคาเดมี่นักชกชาวอเมริกาซ้อมเพชรยินดีคาเดมี่ 14 ปี 172 เซนติเมตรไฟนี้เนี่ยมาพร้อมเหล็กดัดฟันเลยนะเจ้าตีโต้ ก็ต่อยมวยมายังน้อยอยู่เป็นมวยในแผนการสร้างของทีมงานเพชรยินดีนะครับเพราะว่าใหญ่รูปร่างช่วงชกดีสมัยก่อนน่าจะมาซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรยินดีแล้วก็มีโอกาสขึ้นชกสดชนะเฉยเลยแล้วก็มีเขาเรียกว่าหัวใจแล้วก็ลูกบูลูกสู้ลูกแข็งแรงดีมากช่วงนี้ก็ทีมงานเพชรยินดีเขาก็จับมาเจอกับฉัตรเงินเล็กเลยวันนี้ถือว่าขึ้นชั้นนะขึ้นชั้นแล้วก็สดเจอสดด้วย ชนะยก 2 ทับหน้าสิทธิ์ครูเพียรที่รังสิตชนะเด่นเพชรดาบทิศวังรักที่รังสิตชนะยก 3 หลานย่าโมสิทธิ์มนชัยที่รังสิต 5 สิงหาคมที่ผ่านมาขึ้นมาในกระดูกการผ่านมวยเป็นรองเจ้าหลานย่าโมอยู่ประมาณสัก 3-4 เข่งอะแต่ว่าต่อยกันไปแล้วเนี่ยวันนั้นเนี่ยยะหลานย่าโมในต้านความใหญ่ไม่อยู่นะครับ คู่นี้น้ำหนักสอบเมื่อเช้าเนี่ย ฉัตรเงินเล็กครับพิกัด113น้องเข้ามา114 110 118.6 117.6ขอไปครับ117.6ลดไป4ปอนด์6ครั้งแรกเนี่ยลดได้ประมาณสัก ไม่ถึงปอนด์นะเหลือ 117.1 เหลืออีก4ปอนด์ ขอไปครับลดได้เหลือ116 116.1 เมื่อเช้าเนี่ยเอาง่ายๆเหยียบตาชั่งไปประมาณสัก 3-4 รอบครั้งสุดท้ายเหลือประมาณสักปอนด์5ปอนด์4หรือปอนด์5นี่แหละคือลดไม่ลงแล้วเหลืออีกปอนด์กว่า ก็ทีมงานเขาก็เลยเสียค่าปรับค่าน้ำหนักแล้วก็มีการวิ่งทำโทษไปประมาณสัก20รอบ เท่ากับว่าวันนี้ตีโต้เนี่ยแบกน้ำหนักในปอนด์5มาน้ำหนักขาดอีก 0.2 เท่ากับว่าวันนี้ตีโต้เนี่ยแบกน้ำหนักประมาณสักปอนด์7คู่นี้รูปร่างช่วงชกตีโต้ได้สูงได้ลอยส่วนเจ้าฉัตรเงินเล็กเสียเปรียบช่วงชกต้นๆบูดุดันมีหมัดมีศอกอันตรายแต่ว่าเบียดเสียสีกันไปแล้ววันนี้จะต้านความใหญ่อยู่หรือเปล่าแล้วก็ลดเยอะด้วยมาเกิน4ปอนด์6ลดไม่ลงเหลืออีกปอนด์5เท่ากับว่าวันนี้ลดไปประมาณสัก3ปอนด์1คู่นี้ เปรียบเทียบกันไปแล้วครับส่วนตัวไปที่ทางด้านตีโต้ ไฟไพ่ทีมหรือว่าตีโต้เพชรยินดีคาเดมี่ครับตัวนี้ก็อเมริกาอันตรายเลยใหญ่ยาวมีทุกลูกด้วยมีศอกอันตรายมีลูกขวางหน้าคือมีทุกลูกอ่ะครบเครื่องเลยนะเจ้าตีโต้ตัวนี้เป็นมวยที่น่าติดตามอีกหนึ่งตัวเลยเป็นมวยต่างชาติอยู่ในแผนการสร้างของเสี่ยโบ๊ทด้วยคือใหญ่ครับวันนี้โดนต่อโดนทีต่อทีวันนี้ผมมองว่าตีโต้ดีกว่าวันนี้แบกน้ำหนักปอนด์กว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับเมื่อเช้าฉันกันเล็กก็ดูลดน้ำหนักเยอะแล้วก็มันลดไม่ลงอ่ะลดไม่ไหวแล้วอ่ะเหลือปอนด์กว่าก็ต้องเสียค่าน้ำหนักไปแล้วก็โดนทำโทษไป20รอบก็ชอบไปที่เจ้าตีโต้หรือว่าเจ้าทาเลนซินโอครับฝ่ายน้ำเงินจะชนะฉัตรเงินเล็กปานิวัฒน์มวยไทย คู่เอกประจำรายการครับเพชรสองแสง JP Power พบกับเจ้าลูกกอกเพชรพอหลักบุญหรือว่าก้ารบครับ122ปอนด์คู่นี้มีการต่อน้ำหนักกัน2ปอนด์นะครับ ฝ่ายแดงเนี่ยต่อย120นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเนี่ยต่อย122นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงกันก่อน เพชรส่องแสง JP Power หรือว่าเพชรยินดีคาเดมี่ครับเพชรเจริญวิทย์มวยสารคามซ้อมเพชรยินดีคาเดมี่ ขอไปครับซ้อมอยู่ที่เพชรเจริญวิทย์ที่สารคามนะครับไม่ได้ซ้อมเพชรยินดีแล้วนะครับ20 ปี 169 เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือซ้ายหน้าดีวงในมีลูกขวางจุกจิกชกยากเก๋ากระดูกการผ่านมวยดีเลยตัวนี้ต่อยมาเยอะกว่านะครับชานกยก3เจ้าลูกกอกเพชรแดงรถดีครับคู่ชกในวันนี้นะครับ ที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับวันนั้นเนี่ยน่าจะได้ลูกเตะก้านคอนะแล้วก็มาชนะเจเจสอไก่เขี่ยที่รังสิตแพ้รักประมวลหจก.กุกุสุทธิที่ราชดำเนิน11 กันยายนที่ผ่านมาคู่ชกเป็นเจ้าลูกกอกเพชรหจก.กุกุสุทธิ ลูกกอกเพชรพอหลักบุญขออภัยครับหรือว่าเจ้ากล้ารบแสงทองขาแก๊สกล้ารบพอหลักบุญครับตัวเดียวกัน มวยอุบลราชธานีครับซ้อมอยู่ที่ปทุมนะที่โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงครับ20 ปี168 เซนติเมตรเป็นมวยประเภทเข่า ต้นๆนี่มีหมัดลุ้นได้นะแต่ว่าเป็นมวยที่ไม่ชอบหมัดไม่ชอบศอกโดนหนักๆแรงๆนี่ไม่ได้เลยนะตัวเนี้ยแต่ว่าถ้าโดนแล้วอยู่ได้เนี่ยไปปลายเนี่ยมีลุ้นเลยเพราะว่าลูกแข็งแรงลูกทะลุดุดันเนี่ยเจ้าลูกกอกเพชรเนี่ยตัวนี้ดีมาก แพ้นอกยก1จอมโหดสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนที่ RWS ครับแพ้นอกยก3คู่ชกในวันนี้นะครับที่สุราษฎร์แพ้คะแนนนำสุขบุรณามวยไทยที่ราชดำเนิน21 สิงหาคมที่ผ่านมาโอ้โหต้นๆสู้ดีมากนะวันนั้นแต่ว่าไปปลายในต้านเจ้านำสุขไม่อยู่นะครับ คู่นี้น้ำหนักสอบเมื่อเช้าเนี่ยฝ่ายแดงลดไปประมาณสัก0 จุด เดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่งครับ คู่นี้เมื่อกี้ผมแจ้งน้ำหนักไปผิดคู่นี้ต่อยกันเวทพิกัด122นะครับ น้ำหนักใบกระดานเดิมๆเลยเนี่ยเอาแบบน้ำหนักเดิมเลยนะคู่นี้ประกบกันมาแค่119นะครับแต่ว่ามีการปรับน้ำหนักใหม่เป็น122เพชรสองแสงเนี่ยมา 120.9 ขาดไป0ขาดไปปอนด์กับอีกจุดหนึ่ง ส่วนเจ้าลูกกอกเพชรเนี่ย 122.7 ครับลดไป 0.7 ก็เหยียบตาชั่งอีกครั้งเหลือ 0.3 ก็ลดไป 0.3 คู่นี้ลูกกอกเพชรเนี่ยได้น้ำหนักประมาณสักปอนด์กับอีกจุดหนึ่งตีไปเลขกลมๆประมาณสักปอนด์หนึ่งคู่นี้เนี่ยถือว่า เพชรสองแสงเนี่ยแบกน้ำหนักก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตัวเองมาน้ำหนักขาดก็อย่างที่เรียนแจ้งไปแหละตอนแรกก็ประกบกันแค่119ก็น่าจะมีการปรับน้ำหนักขอน้ำหนักกันขึ้นมาเป็น122ปอนด์นะคู่นี้ก็เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเคยใช้บริการกันมาแล้วที่สุราษฎร์ต่อยกันที่ใต้วันนั้นต้นๆเนี่ยก็สู้ดีกันแหละครับก็เบียดคู่ขี้สูสีแต่ว่ามีจังหวะพลาดโดนเตะก้านคอนะครับเจ้าลูกกอกเพชรพอหลักบุญคู่นี้ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบที่เจ้าลูกกอกเพชรนะผมชอบเขาเรียกว่าน้ำหนักได้เปรียบน้ำหนักแล้วก็ลูกบูลูกสู้เข่าในเนี่ยมองว่าดูดีกว่าเพชรสองแสงฝีมือดีเตะตั้งขวางคาเชิงชกความเป็นมวยดีแต่ว่าบางครั้งบางทีวงในมีจังหวะลงเอวเหมือนกันสภาพร่างกายช่วงนี้ถือว่าเป็นรองเจ้าลูกกอกเพชรนะลูกกอกเพชรเนี่ยแพ้มาแต่ละไฟเนี่ยเขาเรียกว่า สภาพร่างกายเนี่ยไม่ค่อยหมดแรงนะส่วนมากก็โดนทีเดียวแบบไปเลยก็โดนหนักๆแรงๆก็อาจจะไม่ค่อยได้แต่ว่าเพชรสองแสงตัวนี้เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือทรงจังหวะชิงไหวชิงพริบต้นๆอาจจะอึดอัดนิดนึงแต่ว่าลูกกอกเพชรเนี่ยเดินเมื่อไหร่ จับในเมื่อไหร่หรือว่าถึงตัวเมื่อไหร่ผมมองว่าลูกดุดันแล้วก็เรื่องสภาพร่างกายลูกเสียสีลูกปะทะเนี่ยผมมองว่าลูกกอกเพชรวันนี้ดีกว่าจะแก้มือเอาชนะเพชรสองแสง JP Power ได้ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปรักมวยชอบ4คู่ในรายการแล้วก็3ดาวแล้วก็5ดาวให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่าน3ดาวประจำรายการวันนี้ครับส่วนตัวผมชอบไปที่ คู่แรกประจำรายการครับเปิดหัวทำทุนไปเลยเพชรอาวุธสอจารุวรรณตัวเล็กกว่าจริงครับแต่ว่าเมื่อเช้าในคู่ชกลดน้ำหนักเยอะนะครับ2ปอนด์7ก็เป็นมวยเข่าดุดันลุ้นท้ายๆด้วยต้นๆ3ยกยังไงเพชรอาวุธก็ลุ้นเตะขาเจาะยางต่อยหมัดก่อนมีโอกาสหยิบสดกินเต็มได้นะครับชอบเป็นมวยชอบ3ดาวนะครับ5ดาววันนี้ไปที่ มวยฝรั่งครับมวยอเมริกาทีมงานคนจัดเจ้าบ้านครับวันนี้เขาน่าจะส่องกล้องมองเกมมาแล้วแหละว่าความใหญ่แล้วก็ลูกปะทะเจ้าตีโต้เนี่ยดูได้เปรียบครับเมื่อเช้าฉัตรเงินเล็กมาน้ำหนักเกินค่อนข้างเยอะแล้วก็ลดไม่ลงด้วยมีปัญหาเรื่องน้ำหนักนะครับก็มีการขอน้ำหนักกันแล้วก็ตัวเองก็วิ่งทำโทษไป20รอบ ต้นๆเนี่ยมีหมัดลุ้นได้แหละฉัตรเงินเล็กแต่ว่าเบียดเสียดสีไปวันนี้ตีโต้ตัวนี้ไม่ใช่ว่าเป็นมวยที่มีแต่ลูกแข็งแรงอ่ะศอกก็มีวงในก็มีลูกขวางด้วยโอ้โหช่วงหลังนี่อาวุธหลากหลายมากต่อยมา10กว่าไฟเองนะแต่ว่าอยู่ในแผนการสร้างของทีมงานคนจัดวันนี้ผมมองว่ามีโอกาสหยิบสดสกอร์ต่ำสูงมากนะเจ้าตีโต้วันนี้จะชนะฉัตรเงินเล็กปานิวัฒน์มวยไทยเป็นมวยชอบ5ดาวครับ4คู่ในรายการครับคู่แรกชอบดิเพชรอาวุธสอจารุวรรณคู่2ชอบสิงห์อุบลศิษย์ออสพิบูลคู่3ชอบตีโต้ไพไฟทีมหรือว่าเจ้า ทาเลนซิโนครับแล้วก็คู่เอกประจำรายการชอบไปที่ลูกกอกเพชรหรือว่าก้ารบ โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลากันไปก่อนขอบพระคุณครับ